นายเอกภพเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ประชาชื่นร่วมกันลงพื้นที่ภายในชุมชนแห่งหนึ่งย่านถนนกำแพงเพชร 2 กรุงเทพเพื่อช่วยเหลือเด็กหญิง3พี่น้องอายุ 11 ปี 16 ปีและ 19 ปีถูกแม่แท้ๆบังคับขายตัวแลกเงินซื้อยาเสพติดโดยเด็กหญิงอายุ 19 ปีพี่สาวคนโตเปิดเผยว่าแม่มีพฤติกรรมติดยาตั้งแต่ที่ตนจำความได้ซึ่งตนถูกแม่บังคับให้ขายตัวตั้งแต่อายุ 11 ปีให้กับชาวบ้านในชุมชนอายุประมาณ 50-60 ปีโดยการกอดหอมและจับหน้าอกเพื่อแลกเงินนำมาซื้อยาเสพติดหากปฏิเสธก็จะถูกแม่ตีพอญาติหรือเพื่อนบ้านจะเข้ามาช่วยเหลือก็จะถูกแม่ใช้มีดไล่ฟันจนไม่มีใครกล้าเข้ามาช่วยเหลือจนกระทั่งตนอายุ 16 ปีได้ตัดสินใจหนีออกจากบ้านเนื่องจากทนพฤติกรรมดังกล่าวไม่ไหวแต่ก็ยังคงติดต่อน้องทั้งสองคนอยู่ตลอดซึ่งน้องอายุ 11 ปียังไม่เคยถูกกระทำแบบตนแต่น้องอายุ 16 ปีถูกกระทำแบบตนจนน้องเครียดถึงขั้นทำร้ายตัวเองและบอกตลอดว่าไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วตนเองจึงตัดสินใจติดต่อไปยังเพจสายไหมต้องรอดเพื่อให้เข้าช่วยเหลือน้องทั้งสองคนในวันนี้นายเอกภพกล่าวว่าพ่อของเด็กเสียชีวิตไปแล้วหลังรับเรื่องจากพี่สาวอายุ 19 ปีและตรวจสอบข้อเท็จจริงจนพบว่าแม่มีพฤติกรรมดังกล่าวจริงจึงประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าช่วยเหลือและอยากฝากประชาสัมพันธ์ด้วยว่าหากพบเห็นการกระทำรุนแรงเช่นนี้อย่าปล่อยหรือมองข้ามแม้จะเป็นแม่ก็ตามแต่การกระทำดังกล่าวไม่สมควรเรียกว่าแม่อีกหลังจากนี้จะประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
เมื่อสักครู่นี้ผมนำเรียนท่านผู้การไปแล้ว ขอให้ไปไล่เรียงทั้งหมดเลยว่าใคร ที่เคยมาซื้อบริการใครที่เคยมาล่วงละเมิดทางเพศ ใครที่เคยมาอนาจารนะครับพอทราบว่าแม้กระทั่งว่า พอไม่มีเงินที่จะเสพยาเนี่ยก็มันมีพวกเด็กวัยรุ่น หรือว่าคนที่ติดยาด้วยกันเนี่ยก็ เปิดหน้าอกลูกอะพูดตรงๆนะครับ แล้วก็ให้มาจับ หน้าอกอย่างเงี้ยแลกกับเงิน50 บาท100 บาท เพื่อเอาไปซื้อยานะครับ เรื่องแบบนี้ใครกระทำก็ต้องดำเนินคดีทุกคนนะครับ
ขณะที่พลตำรวจตรีอรรถพลอนุสิทธิ์ผู้บังคับการตำรวจนครบาล 2 ได้ลงมาติดตามคดีนี้ด้วยตัวเองโดยให้สัมภาษณ์ว่าจากการตรวจสอบประวัติของแม่พบเรื่องยาเสพติดโดยชุมชนดังกล่าวถือเป็นพื้นที่เป้าหมายของสน.ประชาชื่นและสน.บางซื่อซึ่งหลังจากนี้จะมีการสอบสวนขยายผลหาบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดส่วนจะเข้าข่ายความผิดเรื่องของการค้ามนุษย์หรือไม่นั้นต้องรอการสอบปากคำจากเด็กทั้ง3คนก่อนว่าจะเข้าข่ายความผิดการค้ามนุษย์หรือไม่
ต้นเนี่ยก็น่าจะผิดกฎหมายหลายบทหลายคำนะครับ แต่ขอให้สอบรายละเอียดร่วมกับสหวิชาชีพก่อน
จะถึงขั้นค้ามนุษย์เลยไหมครับท่านผู้การ
ก็อยู่ในประเด็นที่เราจะตั้งประเด็นในการสอบสวนนะครับ ก็อยู่ที่ ข้อมูลที่จะได้จากเด็กด้วย
ทั้งนี้ด้านนายเรืองศักดิ์กับเนียมพนักงานเจ้าหน้าที่คุ้มครองเด็กบ้านพักเด็กและครอบครัวกรุงเทพมหานครระบุว่าเบื้องต้นจะนำเด็กสาวผู้เสียหายทั้งสองคนไปพักอาศัยและฟื้นฟูสภาพจิตใจโดยมีทีมสหวิชาชีพคอยดูแลอย่างใกล้ชิดที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจนกว่าสภาพจิตใจและร่างกายของเด็กทั้งสองจะกลับมาเป็นปกติ